ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการผสมนะครับ วัตถุดิบนะครับง่ายๆนะครับ ผมก็จะมีหญ้านะครับเนเปียนะครับหญ้าหวานและหญ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สับให้ละเอียดนะครับผมแล้วก็มีเม็ดพวกเม็ดข้าวโพดข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็มีมันสำปะหลังด้วยนะครับที่ตากแห้งเสร็จนะครับผมแต่แนะนำนะครับถ้าเป็นมันสำปะหลังนะครับที่เป็นแผ่นๆนะครับ ผมแนะนำว่า อยากให้ทำให้ละเอียดมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าป้องกันเรื่องของการ ไม่ลงในกลไกนะครับในการอัดเม็ดนะครับ ก่อนที่เราจะนำวัตถุดิบลงไปนะครับ เราสังเกตดูว่าตัวลูกกลิ้งนะครับทั้ง2ล้อนะครับผมหมุนได้ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังไม่หมุนก็จะมีน็อตด้านซ้ายด้านขวานะครับ ปรับให้ลูกกลิ้งมันกดชิดกับตัวหน้าแว่นนะครับ จากนั้นเราก็เทวัตถุดิบลงไปนะครับ เม็ดก็จะออกมาตามรูปเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็มีส่วนผสมมีหญ้าเนเปียนะครับลำอ่อนเม็ดข้าวโพดข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ผสมกากน้ำตาลนะครับ เพื่อกลิ่นหอมแล้วก็รสหวานของตัวอาหารของเรานะครับ การเทใส่นะครับ อย่าเพิ่งใส่ให้เต็มกระบะนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราผสมหญ้าเนเปีย ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หยาบนะครับ ถ้าเราเทหมดเต็มเลยรับรองเลยว่ามันจะเกิดการติดตรงลำคอของกลไกนะครับผมมันจะไม่เกิดการอัดลงไปนะครับ สังเกตดูที่เม็ดของสีนะครับ ว่าทำไมมันถึงออกเป็นสีเขียวๆเพราะว่าเราผสมของ หญ้าเนเปียนะครับที่มี เป็นพืชนะครับ พืชสีเขียวนะครับ แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมสัตว์เลี้ยงเรากินได้หมดนะครับ เราจะผสมพวกวิตามินเกลือแร่อะไรก็แล้วแต่นะครับ หาซื้อตามพวกร้านอาหารไอที่จำหน่ายอาหารยาของพวกแบบสัตว์นะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับนำมาผสมได้ นะครับผม สังเกตดูนะครับ เปรียบเทียบระหว่างอาหารที่เราผสมนะครับ ยังไม่อัดเม็ดกับที่อัดเม็ดแล้วนะครับ ผมก็รวมเป็นเม็ดเดียวกันเลยนะครับผมเวลาสัตว์เลี้ยงที่เรากินนะครับ ก็จะกินได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะไม่มีหลงเหลือเลยนะครับผม ความยาวของเม็ดนะครับ เราสามารถปรับยาวปรับสั้นได้ตามความต้องการเลยนะครับผมถ้าต้องการให้ลูกไก่นะครับ เราก็ปรับให้เม็ดมันแตก เคยไปซื้ออาหารลูกไก่นะครับ ลักษณะเม็ดของมันมันจะเป็นเม็ดแตกนะครับ เราสามารถปรับให้เม็ดแตกได้ แตกเสร็จปั๊บอัดเสร็จปั๊บก็เอาไปตากแห้งมันก็จะแข็งมากอันนี้ก็จะเป็น มันสำปะหลังนะครับ ที่ตากแห้งที่เป็นชิ้นใหญ่เกินไป แล้วก็แนะนำว่าทำให้เล็กกว่านี้นะครับ จะได้เกิดการอัดได้ง่ายขึ้นนะครับผม ส่วนความเร็วนะครับของการอัดนะครับ ตัวนี้ก็อย่างเช่นตัวรุ่นนี้จะเป็นตัว V1 นะครับผมใช้ขนาดมอเตอร์2แรงอัตราการผลิตก็อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า100โลต่อชั่วโมงนะครับผมจะออกเร็วออกช้านะครับเม็ดแน่นไม่แน่นเม็ดสวยไม่สวยก็อยู่ที่วัตถุดิบของลูกค้าเองด้วย แล้วก็อยู่ที่ขนาดตัวเครื่องแล้วก็กำลังแรงม้าของตัวมอเตอร์ด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นวัตถุดิบนะครับ ก่อนที่เราอัดนะครับ ก็ผสมให้ลงตัวผสมหญ้าเนเปียพืชสดก็แล้วแต่อย่าเพิ่งผสมน้ำเพราะว่าพืชสดพวกนี้มันจะมีความชื้นของมันอยู่แล้ว ถ้าเรายิ่งผสมน้ำลงไป มันจะก่อตัวเหนียวติดอัดไม่ออกนะครับ นี่คือปัญหาอันดับแรกเลยนะครับ ที่ลูกค้าจะเจอกันเรื่องของความชื้นนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือว่า ติดต่อในเพจใน Facebook ใน Line นะครับ ก็แอดมาได้นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับผม โรงงานเรานะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับผม ทางเราก็มีเครื่องหลายเครื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัดเม็ดเครื่องตีป่นเครื่องผสมบดละเอียดนะครับ เครื่องร่อนข้าวนะครับพวกนี้ระบบสายพานลำเลียงนะครับมีหมดนะครับผมก็ยินดีนะครับต้อนรับครับผม